สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมทุกคนที่เข้ามาดูใน YouTube คลิปนี้นะฮะเป็นการ
ทางขึ้น
ท่องเที่ยวสำหรับตัวผมเองนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็น
เพื่อไปดูน้ำตกปลายน้ำนะครับ
ว่าผมมาทำอะไรบ้างที่ภาคใต้นะครับ
ต้องบอกว่า ใครที่ไม่เชี่ยวชาญเนี่ย
นี่ก็เป็นทริปต่อเนื่องจากการปีนภูเขากับรถ
ยากนะครับที่จะขึ้นมาได้
นะฮะที่ผมขับขึ้นกับเพื่อนฝูงแต่ตอนนี้เราขี่มอไซค์นะครับให้พี่
ทางชัน
ที่เป็นไกด์นำเที่ยวพาขึ้นไปดูน้ำตกปลายน้ำซึ่งอยู่บนภูเขาครับ
แล้วรถต้องขับเกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับ โอ้ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเผื่อมีรถสวนทางมานะครับเราต้องบีบแตรให้กันและกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกข้างบนเลยนะครับ
สังเกตได้ว่าคนที่มาท่องเที่ยวกับเบิ้ลนะฮะไม่มีใครขับเองครับเพราะว่าพวกเราไม่เชี่ยวชาญพอที่จะสู้กับหนทางที่คดเคี้ยวบนภูเขาแห่งนี้ครับ ข้างบนเขาบอกว่าอันตรายกว่านี้แล้วก็เสี่ยงกว่านี้มากครับ
ระยะทางประมาณกี่กิโลนะพี่2 กิโลครึ่งครับ2 กิโลครึ่ง อ๋อแต่ที่เราเดินทางนะเพราะว่ามันเดินทางยาก ถ้า2 กิโลครึ่งทางตรงแป๊บเดียวก็ถึงครับแต่นี่คือเราต้องขึ้นภูเขานะครับ มันก็เลยต้องใช้เวลานานนิดนึง ตรงนี้จะเป็นทางที่อันตรายมากๆนะครับ เป็นเหวนะฮะ ตอนนี้ผมเยี่ยวราดแล้วครับ ด้านข้างสังเกตดีๆนะครับเป็น ถ้าตกลงไปนี่ก็ไม่เจ็บหรอกครับ ไม่เจ็บไม่เจ็บ ให้กำลังใจตัวเองว่าไม่เจ็บนะเวลาตกจะได้ไม่น่ากลัว อันนี้เป็นตำแหน่งที่ชันที่สุดนะครับ ชันมากๆ
เราสังเกตได้ว่านะครับพื้นที่นะฮะขณะที่เราเดินทางมาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นถนนก็จริงนะครับแต่อันตรายมากๆซึ่งด้านข้างเป็นเหวชันนะฮะอยากให้ทุกท่านที่มาเที่ยวที่นี่นะครับลองถามผู้เชี่ยวชาญหรือไม่คนพื้นที่จริงๆนะครับให้พาขึ้นมาดีกว่านะฮะไม่อยากให้ทุกคนขึ้นมาเองครับ
ต้องบีบแตรส่งสัญญาณตลอด นี่ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ โอ้ต้องบอกว่าถึงแล้วก็ว่าได้นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นน้ำตกนะฮะ โอ้โห เขตอภัยทานห้ามจับปลา สุดติ่งมากสุดติ่งมาก
แน่นอนครับเราจะเห็นรอยยิ้มจากพี่ๆนะฮะหลายคนที่พาเบิ้ลปทุมราชและทีมงานมาดูปลาที่
นึกว่าน้องครับ สุดติ่งมากๆถึงแล้วนะครับ
น้ำตกปลายน้ำนะครับต่าง
เป็นน้ำตกนะฮะ
มีความสุขและก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับธรรมชาติที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ
มีปลาโอ้โห ปลาเล็กปลาน้อยเยอะมาก เป็นปลาเยอะมากครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงน้ำตกปลายน้ำแล้วนะครับด้านล่างจะเป็นลำธารที่เป็น ปลาจริงๆนะฮะไม่ใช่ปลาที่เราปล่อยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:28 น.เราต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่ให้คุ้มค่าก่อนที่มันจะค่ำนะฮะเราเดินทางมาทางนี้เลยฮะ
ที่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับเป็นเพียงพื้นล่างของน้ำตกปลายน้ำเท่านั้นนะครับเรายังมีน้ำตกปลายน้ำซึ่งเป็นแหล่งที่น้ำตกลงมานะครับอยู่บนเขาสูงแต่ตอนนี้เวลานะครับก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับก็เลยอยู่กันตรงนี้ไปก่อนนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมให้เห็นเล็กน้อยนะครับในช่วงท้ายคลิปวิดีโอครับ
โอ้โหฝูงปลา ไม่นี่
สุดยอดมาก มันตอดด้วย
เบิ้ล
แบบจักรจีจักรจี
เบิ้ลนั่งนี้นั่ง
สปาเท้าไง
สปาเท้า
เราจะมาสปาเท้ากันนะฮะ กลัวผมปะ
อันนี้ปลาธรรมชาติเลยใช่ไหมนี่
มันจะกลัวผมปะ
เฮ้ยว่าปลาเบิ้ลปลาจะเป็นลมเปล่า
ไม่ต้องลงไปอีกครับ
ตอนนี้ตัวผมเองก็กำลังสปาเท้านะครับซึ่งผมเองก็ไม่กล้าหย่อนขาลงเยอะนะครับ
อ๋ออันนี้ก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะครับสปา
เพราะว่ากลัวแผลที่อยู่ตรงขาจะโดนน้ำนะฮะ
อันนี้ปลาอะไรฮะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มแห้งดีครับ ก็กำลังจะมีปลาเล็กปลาน้อยมาตอด
อ๋อแถวใต้เรียกปลาแหน
ซึ่งเท้าผมเหม็นมากๆครับ
เบิ้ลแถวใต้เขาเรียกว่าปลาแหนของบ้านเราเรียกปลาอะไร
ปลาแหนไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่รู้ว่าบ้านเราเรียกปลาอะไร
เยอะมากๆเลย
ตรงนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของน้ำตกปลายน้ำเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตอนกลางวันนะครับ น้ำจะใสมากๆ แล้วสามารถรับประทานน้ำได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็เลยอยากจะลองชิมน้ำที่นี่ดู แต่ก่อนอื่นเราขึ้นไปดูน้ำใกล้ๆกันดีกว่าครับผม และตรงนี้นะครับเขาบอกว่านะฮะน้ำใสมากๆ แล้วสามารถรับประทานได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยอยากจะลองชิมน้ำดูว่ารสชาติน้ำจะเย็นและอร่อยอย่างที่พี่เขาบอกหรือเปล่านะฮะ ต้องบอกว่าเป็นทริปที่คุ้มค่ามากๆครับ ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเกือบครึ่งชั่วโมงเองนะฮะ แต่ด้วยระยะเวลาที่เราเดินทางไปมันเป็น 6:30 จะทุ่มแล้วตอนนี้เดินทางกลับเลยมืดนิดนึงครับ งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe รอติดตามว่าเบิ้ลจะพาไปเที่ยวไหนนะครับ